รวิหารนะ อ่า แต่เอามาจากกล่องที่นี่ อ่ามาที่นี่นี่น้องเพชรคฑาวุธตัวจริงเสียงจริงนะ นี่นักร้องแฟนคลับก็มาเยอะเลยเนี่ยนะ แฟนคลับของน้องเพชรคฑาวุธ
ดึงเลยก็ได้ สวัสดีเจ้า
ที่ร้องเพลงหลวงพ่อโตนะ แล้วคณะแม่ชีทองสุขงามเจ็ดสีนะร่วมบริจาค
อ๋ออย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ทำบุญกับวัดอินทรวิหารอ่ะนี่โอ้โหนี่น้องเพชรคฑาวุธเลยนะนี่นะ
อ้าว
ร้องเพลงหลวงพ่อโตเนี่ย เอาใครจะรับแจกข้าวกล่องจากน้องเพชรคฑาวุธนะ นักร้องเสียงไพเราะ ที่ร้องเพลงหลวงพ่อโตนะ นี่ท่านเลขานำ มาตั้งโต๊ะ
ตรงนี้ยังร่มกว่า
ที่จะได้แจก
เดี๋ยวบอกให้
แม่
ข้าวกล่องหนึ่งร้อยกล่องพร้อมคณะแฟนคลับ
ตรงนี้ยังร่มกว่าตรงนู้นนะ ตรงนี้ยังร่มกว่าตรงนู้น
ของน้องเพชรคฑาวุธ
พอมันอยู่ในร่มแล้วมันมืดอ่ะ
ทีนี้คนคนมารับก็จะร้อน
ที่ร้องเพลงหลวงพ่อโตเนี่ยนะ
ไม่ใช่พอมันอยู่ในร่มแล้วมันมืดไง
มันย้อนแสง
ที่จะได้มาแจกข้าวกล่องที่ด้านหน้าหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะ
ไม่ย้อนแต่ว่าในเต็นท์มันมืด ไม่มืด
อาจจะไม่เป็นไร
เอาสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ
จำนวนหนึ่งร้อยกล่อง
วันนี้มาทำบุญกันค่ะ
นี่แฟนคลับเขาก็มาเป็นร้อยเหมือนกันนะแฟนคลับของน้องเพชรคฑาวุธนะ
มาทำไม อ๋อค่ะ
นักร้องที่ร้องเพลงหลวงพ่อโต
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ที่หลวงพ่อโตนะคะวัดอินทรวิหารกรุงเทพมหานคร
หรือว่าพระศรีอริยาเมตไตรองค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ
น้องเพชรได้นำข้าวกล่องนะคะพอดีเรามาทำบุญกันก่อนที่จะไปญี่ปุ่น
่ ที่วัดอินทรวิหารนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
ที่ได้ยินเสียงโฆษกตรงนู้นประกาศวัดอินทรามเนี่ย
อย่างที่แจ้งไว้แล้วนะคะวันนี้น้องมาทำบุญ
ที่นี่ชื่อวัดอินทรวิหารนะ
แล้วเดี๋ยวกันนี้ทำทานด้วย
ไม่ใช่วัดอินทรามนะ
แจกข้าวกล่อง
ถ้าวัดอินทรามนู้นต้องขนของทำพิธีที่ตลาดปูน
ฝีมือน้องเอ๋เลยนะ ได้ค่ะ
มีวัดอินทรวิหาร
ฝีมือน้องเอ๋เลยนะเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
นะ
มองไม่เห็นเลย
ใครที่มาทำบุญไหว้พระจะรับแจกข้าวกล่อง จากน้องเพชรคฑาวุธนักร้องเพลงหลวงพ่อโตนี่
โอเคจ้า
แต่นักร้องเพลงก็มีหลายเพลงนะแต่ก็ร้องเพลงหลวงพ่อโตเลยนะ
ไม่ต้องเรียง หยิบออกเลยแค่เปิดเฉยๆเนี่ย
แชมป์ดวลเพลง ห้าสิบสมัยแต่ที่เขียนที่นี่
ไม่คุยนะคะชมภาพเอา
แม่ชีทองสุขนามเจ็ดสีแล้วก็โลซ่าคง
สวัสดี
บริจาคทำบุญผ่านทะเลขายสองหมื่นบาททำบุญกับพระอินทรวิหาร
วันนี้แฟนคลับมาด้วยค่ะบางท่าน ก็เปิดแค่ถุงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหยิบออกอย่างนี้เลยเพราะว่าออกเดี๋ยวมันล้ม
ในคณะที่มาร่วมพิธีบวงสรวงนะคะท่านไหนไม่ได้ทานข้าวนะคะรับข้าวกับน้องได้นะคะ
อุ้ยขอโทษครับ
รับข้าวกล่อง
ทุกท่านทานได้นะคะ
ศิลปินสังกัดแกรมมี่นะน้องเพชรคฑาวุธเนี่ย ใครไม่ได้รับข้าวกล่องก็มารับจากน้องเพชรคฑาวุธเนี่ยก็มาแจกเองเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องค่ะ
ที่ประกวดเพลงอะไรนะห้าสิบสมัยแล้ว รวมเพลงชิงทุน ห้าสิบสมัยในแชมป์นะ ใครจะรับข้าวกล่องจากน้องเพชรคฑาวุธก็เชิญนะ
ให้มารับเองดีกว่าคุณพี่
คนที่มาทำบุญไหว้พระก็รับได้นะที่นั่งอยู่เก้าอี้ก็ลุกไปรับได้นะ ที่นั่งอยู่เก้าอี้คงจะอิ่มกันแล้วนะ คงจะท้องอิ่มกันแล้วนะ
มีร่มไหมคะ
เนี่ยยกเต็นท์มากลัวจะบังเหรอ
เอออาจจะหมดแล้วยัง อาจจะหมดไปแล้วก็ได้อย่าไปมั่นใจนะลงทานตรงนู้นนะ อาจจะหมดจะแม้รอลงทานตรงนู้น
มาฝั่งนี้แล้วออกทางนี้ เข้าทางนี้ค่ะแล้วออกทางนี้
ผัดไทยอาจจะหมดแล้วก็ได้
แม่ขอบคุณค่ะ โอ้ย
ข้าวไข่ดาวอาจจะหมดถูกไหม
เดี๋ยวเออแม่ถือป่ะ
เจ้าภาพพลอยฐานพระชุกชีมีท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดอีกไหมคะ
แม่แต่มันมืดอ่ะ
ตอนนี้คิวว่างนะคะ
มันมืด
มารับพลอยติดได้เลยนะคะเพราะ
ขออนุญาตกางร่มให้น้องนะคะเพราะว่า
ถ้าติดเสร็จเรียบร้อยแล้วเรา
ร้อน
แม่ชีทองสุกนามเจ็ดสีนะนี่
จะได้นำขึ้นที่โต๊ะบวงสรวงนะคะ
คณะศิษย์จากประเทศฮ่องกงนะ
สวัสดีทุกท่านค่ะ
มาร่วมทำบุญกับพระอินทรวิหาร
เป็นช่วงเวลาไลฟ์สั้นๆนะคะเดี๋ยวน้องก็จะไปแจกที่
จำนวนเงินสองหมื่นบาทนี่
ถนนราชดำเนินต่อ เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆไปได้เลยนะคะ
ท่านเลขาก็ได้รับไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีชื่อ แม่โรซ่าหรือเปล่าเนี่ย คงนะ คณะแม่ชีทองสุขนามเจ็ดสีในนามคณะศิษย์ ที่ได้มา ร่วมทำบุญกับพระอินทรวิหารนะ อ่านี่น้องเพชรคฑาวุธในแจกข้าวกล่องเราใครจะรับมาคนมาทำบุญไหว้พระ มารับข้าวกล่องจากแม่ จากน้องเพชรคฑาวุธนะ
แม่ แม่น้ำสองขวดอ่ะ
เอ่อใครที่รับไปเยอะแล้วไม่ต้องมารับบ่อยนะนะ บางคนรับหลายรอบเลยนะ
เดี๋ยวมันจะไม่เท่ากับข้าวไง
ใครที่ทำบุญไหว้พระก็รับได้นะที่นั่งนั่งอยู่เก้าอี้นั่นก็รับได้นะ
มันมาครบ ไม่เพื่อ
มั่นใจว่าผัดไทยยังอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรับทางนี้แล้วออกทางนู้นได้ไหมคะ Hi. Thai food? Yeah. I'm cooking.
Oh yeah?
Yeah. Yeah. <laughs> Where you come from? เราจะไปดูนักร้องเหรอ ดูร้องเหรอ
มาดูนักร้อง มาดูนักร้องรูปหล่อ
ครับก็ขอนมัสการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายภายในวัดอินทรวิหาร พระอารามหลวงแห่งนี้นะครับ และก็ขออนุโมทนากับสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่าน ในโอกาสนี้ที่ท่านได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญ ที่วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงแห่งนี้
เข้าใจนะ
และในโอกาสเดียวกันวันนี้เช่นกันนะครับน้องเพชรคฑาวุธแชมป์ดวลเพลงชิงทุนห้าสิบสมัย
อะไรอ่ะ ที่นี่มีแค่นี้
และว่าที่ศิลปินแกรมมี่โกลด์ซึ่งกำลังจะเข้าเป็นน้องใหม่
เอาไปเลยค่ะ ที่นี่มีแค่นี้นะ ไม่เดี๋ยวถ้ามันมันยังมีก็เอาไปนู่นหมดเลย
ในค่ายสังกัดแกรมมี่โกลด์ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญกับทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับก็
อุ้ย sorry ค่ะ
ขออนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันกับทุกๆบุญที่ท่านได้กระทำไว้ดีแล้ว
แม่อย่าบัง
และในโอกาสวันนี้ น้องเพชรได้มา ร่วม ทำบุญกับทางวัด ถวาย จตุปัจจัยถวายสังฆทาน และ น้ำมันตะเกียงพร้อมทั้งตะเกียงชุดใหญ่ นะครับให้กับทางวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในโอกาสนี้ก็ได้มามอบสินน้ำใจเล็กน้อยเป็นข้าวนะครับซึ่งให้ท่าน ได้รับกันไป
มาทางนี้เลยค่ะ
นะครับแล้วแต่ว่าท่านนั้นจะสะดวกมารับไหวหรือว่าถ้าหากว่าลุกไม่ไหว เป็นท่านผู้สูงวัยก็ให้คุณน้องคุณหนูหรือว่าลูกหลาน
ไม่ให้ไปให้เขามาต่อแถวทางนี้
นะครับมารับกันได้ น้องเพชรคฑาวุธแชมป์ดวลเพลงชิงทุนห้าสิบสมัย ทางช่องวันสามสิบเอ็ด ว่าที่ศิลปินแกรมมี่โกลด์น้องใหม่ล่าสุด
พ่อพูด พ่อพูดเขาเต็ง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 อยู่นี่
ซึ่งจะได้เข้าสังกัดในอีกไม่กี่วันนี้ ครับตอนนี้กำลังมอบข้าวนะครับอยู่ตรงหน้า
แม่มีร้านปะ ฝั่งนู้น
หลวงพ่อสมเด็จทันใจ อยู่เบื้องหน้าของพระองค์ท่านณตรงนั้นท่านสามารถที่จะไปรับข้าวกันได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน
อยู่
อิ่มหนำสำราญและก็มีความสุขในการได้เข้ามาทำบุญ ที่วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงแห่งนี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับและอีกสักครู่หนึ่งหลังจากมอบข้าวตรงนี้ หมดหนึ่งร้อยกล่องแล้ว ก็จะไปมอบที่ อีกสถานที่แห่งหนึ่งนะครับอีกประมาณสองร้อยกล่องด้วยกัน นะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ ร่วมอนุโมทนาบุญกันกับทุกท่านกันด้วยกันแล้วกันนะครับน้องเพชรคฑาวุธแชมป์ดวลเพลงชิงทุนห้าสิบสมัย
เชิญค่ะ
จากรายการดวลเพลงชิงทุน
วันนี้เป็นวันดีนะคะมีพิธีบวงสรวงพอดี
ว่าที่ศิลปินแกรมมี่โกลด์คนใหม่ล่าสุดนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ขอฝากชื่อน้องเพชรคฑาวุธไว้ในความรักความทรงจำความเมตตา
ขออนุญาตชมบรรยากาศ สวัสดีค่ะ
ของทุกท่าน ณโอกาสนี้และตลอดไปด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ คุณนายฟ้า เบี่ยงบังมิดเลย อ๋อ อ๋อ สดอยู่ ปิดร้านแล้วค่ะ
ขอมาดีค่ะ คุณพี่ค่ะ
กดแล้วค่ะคุณพี่ขอโทษทีนะคะ
เสร็จหนึ่งที่ครับก็เป็นที่วัดอินทรวิหารนะครับ หรือว่าเอ่อ ตามเพลงนั่นแหละครับที่น้องเพชรได้ร้อง วัดอินทรวิหาร
อืม
หนึ่งตำนานในสมเด็จโต ท่านอ่านเขียนเรียนท่องนะโม
เริ่มบิณฑบาตที่วัดแห่งนี้
อ่า อะไรต่อครับ
ติ๊กตักติ๊กตัก
ไป
เดี๋ยวพบกันอีกไลฟ์หนึ่งที่ราชดำเนินนะคะตอนนี้ขออนุญาตขึ้นรถไปราชดำเนินก่อนนะจ๊ะ
โอเคครับก็ไปเจอกันที่นู่นต่อนะครับกราบลาแม่
กลับลาเพื่อ
ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
ไม่ได้บวช
เอาไม่บวชครับโอเคครับเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปราชดำเนินอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ราชดำเนินครับ